สวัสดีครับ ผมอ้วนคนกับดินนะครับ ผมวันนี้นะครับเนื่องจากเป็นวันพระวันศีลในช่วงเทศกาลเข้าพรรษานะครับ ผมก็ได้ไปปูจาเตียนที่วัดพระธาตุดอยเวียงชัยมงคลนะครับ เป็นเตียนสะเดาะเคราะห์ เป็นเตียนสืบชะตา เป็นเตียนปูจาโจกนะครับ เพื่อที่จะมาจุดลดเคราะห์ สะเดาะเคราะห์ สืบชะตา แล้วก็ปูจาโจก หื้อกับปี้ๆ เปื้อนๆ ทุกคนทุกท่านนะครับ รวมไปถึงผู้ที่ติดตามช่อง YouTube ของผมตวยนะครับ เดี๋ยวผมจะเริ่มทำพิธีนะครับ ผมขออนุญาตนะครับผม ก็เป็นความเชื่อของคนล้านนานะครับ ในการที่เฮาจะปูจาเตียนนะครับ ซึ่งก็บ่ได้อย่างมากมายนะครับ ก็แล้วแต่ว่าถ้าท่านไหนที่มีเตียนสืบชะตา หรือว่าเตียนที่เป็นสิริมงคล เตียนมหาโชคอย่างเงี้ยนะครับ ก็สามารถไปปูจาจากวัดจากครูบาอาจารย์ได้นะครับ แต่สำหรับท่านที่บ่มีบ่พร้อมนะครับ ก็สามารถที่จะซื้อเป็นเตียนขี้ผึ้งนะครับ จากร้านขายสังฆทานได้เลยนะครับ ก็อย่างที่ผมว่าไว้นะครับ เป็นความเชื่อของคนโบราณนะครับ ก็บ่มีอย่างนักนะครับ ก็จะทำในวันสำคัญสำคัญนะครับ หรือว่าวันไหนที่เฮามีความบ่สบายใจกาอย่างกานะครับ การจุดเตียนเนี่ยครับ ก็จุดในที่สถานที่อันเป็นมงคลนะครับ ถ้าบางท่านบ่มีตี้หิ้งพระ บ่มีหยังก็เอาตี้มันเหมาะสมนะครับ บ่ดีเอาไปต๋ามปื๊นกั๋นล่างกาอย่างกา มันอันไหนตี้มันบ่เหมาะสม ตี้บ่เป๋นสิ่งมงคลก็บ่ควรจะจุดนะครับ ว่าแล้วนะครับ ตอนนี้ผมจะขออนุญาตนะครับผม เริ่มกระทำในการพิธีในวันนี้นะครับ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ เอวัง โหนตุ ดีแล อาจะ ในวันนี้ก็เป๋นวันดี เป๋นวันพระวันศีลในช่วงเทศกาลเข้าพรรษา ตั๋วข้าอ้วนคนกับดินก็ขอน้อมกราบยังเตวบุตรเตวดา พญาอินทร์ พญาพรหม พญายมราช ครุฑนาคน้ำต่ำใต้ ปรไมยไอสวน ต๋นจ๋ำบุญ ต๋นจ๋ำบาป ต๋นจ๋ำน้ำหยาดหมายตาน แม่ธรณีเจ้าตี้ฮักษาก๋านในงนตำบลนี้ ได้มาจื้นจมยินดีในก๋านกระทำพิธี จุดเตียนสะเดาะเคราะห์สืบชะตาปู๋จาโจคในวันนี้แด่เต๊อะ ตั๋วข้าก็ขอน้อมกราบเอาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตังหลายจ้วยจ้วงดลบันดาลหื้อทุกคนทุกท่าน บ่ว่าจะเป๋นญาติมิตรศิษย์สหายกั๋นก็ต๋ามกับตั๋วข้ารวมถึงผู้ตี้ติดต๋ามช่องยูทูบของอ้วนคนกับดิน หื้อเถิงพร้อมซึ่งอายุ วรรณะ สุขะ พละ ธนสารสมบัติแด่เต๊อะ ขอหื้อสูเจ้าตังหลายได้เถิงพร้อมซึ่งทรัพย์สินเงินทอง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆ นานา ขอหื้อเป๋นตี้ฮักของคนและเตวดาตังหลายแด่เต๊อะ ขออ้างเอากำพระพุทธเจ้าตี้ว่า สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสันตุ มา เต ภวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภวะ อภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง ครับ แล้วก็เตียน บ่ว่าจะเป๋นเตียนสะเดาะเคราะห์ เตียนสืบชะต๋า เตียนปู๋จาโจคนี้ผมเอามาจากวัดพระธาตุดอยเวียงชัยมงคลนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็ขออ้างเอากำไหว้หลวงพ่อเศรษฐี พระมหาจักรพรรดิอภัยชัยมงคล ตี้วัดพระธาตุดอยเวียงชัยมงคล มาช่วยปกปักฮักษาหื้อทุกคนทุกท่าน หื้อได้เป๋นเศรษฐีมหาเศรษฐีเหมือนกั๋นทุกคนนะครับ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธบูชามหาเตชา ธัมมบูชามหาปัญญา สังฆบูชามหาลาภา สิทธิกิจจัง สิทธิกัมมัง สิทธิลาโภ ชโย นิจจัง จะ ภะกะสะ อุ อากาสะ นะโมพุทธายะ นะมะพะทะ สาธุ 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 ครับ ในก๋านจุดเตียน บ่ว่าจะเป๋นเตียนสะเดาะเคราะห์นะครับ เตียนสืบชะต๋า เตียนปู๋จาโจคนะครับ เป๋นเตียนมหามงคลนะครับ ก็สำหรับค่ำคืนนี้ แลงนี้นะครับ ก็ได้เป๋นตี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็ขออานิสงส์นะครับ ในก๋านตี้ผมได้ทำพิธีจุดเตียนในวันพระวันศีลนี้ หื้อทุกคนทุกท่านนะครับ จงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับ คิดหวังสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมาดปรารถนาทุกประการนะครับ ผมอ้วนคนกับดิน ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ